สไลด์กลับมานะคะ อ่ะคนเก่ง อ่าตอบดูบ้าง ปิดนั่งตัวตรงปิดสมุดเอานั่งตัวตรงๆเลยนั่งตัวตรง อ่า สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆถามก็เกี่ยวกับคำศัพท์เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้แหละ นะ ดูดูว่ากลับไปอ่านไหม ไหนการบ้านใครทำเสร็จแล้วมีวุฒิพงษ์ส่งครูเป็นคนแรกเพื่อนเลยเมื่อวานการบ้าน อ่าแล้วห้องนี้ก็อ่าส่งแล้วหลายคนเห็นไหมคือให้ปุ๊บส่งปั๊บเลยน่ารักมากนะคะดีมากเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยคนที่ส่งแล้วเนี่ย อืมเก่งมากนะคะเพราะชั่วโมงท้ายของทุกวันใช่ไหมต้องรีบทำให้เสร็จวุฒิพงษ์นี่พอออกจากห้องไปปุ๊บคุณมาและเดินยิ้มแต้เลยมาส่งอยู่เลยนะเห็นไหมคนขยันอ่ะมาดูใครจะตอบได้มากกว่ากัน หันหน้ามาเอามือจับหูไว้ เออเอาจับหูไว้จับหูตัวเองไว้ นะ ความสามารถโอ้โห คุณครูยังอ่านจบไม่จบไม่จบเลยอ่ะความสามารถที่ทำให้เกิดผลในการงานเอาวุฒิพงศ์วุฒิพงศ์เขาเขาเขายกมือก่อนใครเพื่อนเลย อ่าเขาตอบว่าประสิทธิภาพไปดูนะถูกไหม อ่าลักษิตายกมือไม่ทันนะคนเก่งยกมือไม่ทันไหมเก่งมากเลยอ่ะต่อไปข้อที่สอง จับหูไว้ นะจับหูไว้เลยจับหูตัวเองไว้ มาพอโจทย์ขึ้นปุ๊บนี่นะดูให้ดีให้ครูอ่านให้จบก่อนแล้วค่อยตอบนะก็ยกมือก่อนยกมือก่อนนะ เสียงโอ้โหแต่นี้ลักษิตาเลยเสียงเล่าลือลักษิตา กิตติศัพท์นะเห็นไหม เนี่ยคนเก่งเนี่ยคนเก่งสองคนเนี่ยครูเชื่อเขาไปอ่านนมนม ยิ้ม ไม่เคยอ่านเลยมั้งท่าเนี่ยแถวเนี้ยทั้งแถวเลยเนี่ยนะต้องอ่านนะอันตรายนะจ๊ะ เออ นะเอาข้อต่อไป ทำจิตใจให้ตั้งมั่นกัญญพัฒน์ อ้าวสมาธิเห็นไหมคะ คนที่ก็ไปอ่านมาเนี่ยเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะไปแล้วนะบางคนยังคิดอยู่ นะบางคนยก ยกไม่ทันนะคะอ่าไม่เป็นไรไม่ต้องน้อยใจนะถ้าคุณครูหันไปเห็นไม่ทันเนี่ยไม่ต้องน้อยใจนะต่อไปข้อต่อไป โอ้โหยังไม่อ่านอ่านโจทย์เลยเห็นไหมเห็นไหมอ่าอาการที่กระแสจิตไม่แน่นอนแทนจันให้แทนจันบ้าง เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเยี่ยมมากเลยเห็นไหมเนี่ยคนที่เขาอ่านมานะคะ หนุ่มแถวนี้ไม่ได้เลยเนี่ยดูสิทำหน้าตาบ้องแบ๊วอีกต่างหากนะคะอ่ะข้อต่อไป <laughs> ไม่ครบบริบูรณ์ เท่าที่ควรมีควรเป็นเพชรนคร อะไรนะคะ บกพร่องอ้าวเก่งมาก เห็นไหมคะอ้าวปรบมือให้เพื่อนคนที่ตอบได้ดังๆเนี่ยเก่งมากเลยนะคะคือ คือเวลาเรียนเนี่ยตั้งใจกลับบ้านไปต้องทำไมคะทบทวนเพราะคุณครูเอาที่อื่นมาถามไหมเนี่ยอยู่ในสมุดนะที่สอนไปแล้วเนี่ยสิ่งนี้ไม่ได้เลยเนี่ย เนาะอ่านหรือเปล่าไม่ได้อ่านเลยเนี่ยทำตาปริบๆอีกต่างหากอ่ะเมื่อวานครูให้ไปอ่านเรื่อง คนดีสีโรงเรียนไหนยกมือที่คนที่ไปอ่าน เห็นไหมหน้าเดิมๆทั้งนั้นแหละ อืม เอาอ่านแล้วเข้าใจว่าอย่างไร เออ เอออ่านอ่านเนี่ยคุณวานคุณครูให้ไปอ่านมา คนดีสีโรงเรียนสั่งให้ไปอ่านเป็นการบ้าน ใช่ไหมอ่าลองมาฟังดิเอาลักษิตาลองมาพูดให้เพื่อนฟังหน่อย อ่านแล้ว ได้ความว่าอย่างไรบ้าง อ่านแล้วได้ความว่าฟังนะเวลาให้เพื่อนมาพูดได้ฟังนะคะ
ที่โรงเรียนเขามีการประกวดคนดีสีโรงเรียน
อืม
แล้ว แล้วเด็กชายว่านเขาก็อยากได้ตำแหน่งนี้เหมือนกัน แต่ว่าเขานึกไม่ออกว่าว่าจะทำอะไรดี
อืม
คนอื่นเขามี เขามีที่เขามี ที่จะทำแล้วค่ะ
เออเขามีโครงการที่จะทำแล้ว
ทำแล้ว แล้ว ครูครูเรียกว่านไปคุยด้วย
ค่ะ
บอกว่าให้ช่วย เต้แล้วก็จ้อน
ให้ช่วยดูแล
ให้ช่วยดูแลเรื่องการเรียน
ใครคะ
เต้
เต้กับ
จ้อน
อ้าวจอน ฟังนะคะฟังนะคะเพื่อนเพื่อนเขาไปอ่านมาครูให้เพื่อนเขานำเสนอก่อน แล้วไงคะ อ้าวต่อ
เต้เป็น คนที่ สมาธิสั้น
อืม
จอนจะมีปัญหาเรื่องการออกเสียงภาษาไทย
อืม แล้วไงต่อคะ
แล้วก็
วาดวาดรับคำครูดูแลสองคนนี้ไหม
รับค่ะ
อ่าดูแลสองคนนี้เป็นอย่างดีทำไงอีกคะ
แล้วก็ ว่านก็ช่วย ช่วยสอนเต้กับจอน เต้ เต้จะอยู่กับที่ไม่ได้ จะอยู่ไม่นิ่งจะชอบมุดโต๊ะ
อืม อ่าไงอีกคะ
แล้วก็ เขา
จอนก็ทำไมคะ
จอน จอนเขามีบทเนื้อหาที่บอกว่าอย่ามาแหยม แต่ว่าจอนบอกว่าอยากกินแหนม
เออ อืมการออกเสียงใช่ไหมคะลูกแล้วมาถึงวัน
ค่ะ วัน
ประกาศผล
ประกาศผล
เป็นไงคะ
ว่าน ว่านก็ ตื่นเต้น
อืม
แต่ก็ตบมือให้คนที่ได้
ค่ะ
แล้วว่านก็บอกว่าถึงแม้จะไม่ได้แต่เราก็ได้ช่วยเต้กับจอน
อืม
แล้วก็พิธีกรเขาก็ประประกาศชื่อว่าน
อ่า
เต้กับจอนแล้วก็ผลัก ผลักหลังว่านไปเลย
อ้าวประกาศว่าให้วาดเป็นคนดี
เป็นสีโรงเรียน
สีโรงเรียนเพราะ
เพราะ
เพราะ
ช่วย ช่วยเพื่อนและช่วยคุณครู
อ่าเพราะช่วยวาดช่วยดูแลเพื่อนสองคนคือเต้กับ
จอน
จอนนะรับปากคุณครูคุณครูวานให้ดูแลวาดก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ทำไมคะ ได้ดีนะคะดูแลเพื่อนเป็นอย่างดีอ้าวปรบมือให้ลักษิตานี่คือเนื้อเรื่องย่อๆของคนดีสีโรงเรียนนะคะอ่า
ได้ดี
ในห้องนี้ก็มีคนดีสีโรงเรียนไหม ห้องของครูเนี่ยมีไหม มี มีคนดีสีโรงเรียนมีห้องเนี้ยอ้าวหนึ่งลักษิตาได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของห้องนะคะคือคือกลุ่มเก่งนะคะรับหนึ่งของห้องแถมให้ให้ดูแลเพื่อนดูแลไหมดูแล พรณภาแทนจันทร์วรวีสุพิศลาพวกนี้กัญญาพัฒน์พวกนี้คือคนที่เก่งแล้วครูบอกว่าให้ดูแลนี่นี่แถวนี้เลยแถวนี้ทั้งแถวเลยเนี่ยเนี่ยทั้งแถวยิ้มหนุ่มๆยิ้มนะคะเพื่อนๆก็ทำไมคะดูแลให้ด้วยความ เต็มใจไหมเต็มใจดูแลเพื่อนๆแต่แต่หนุ่มๆพวกนี้ทำไมตั้งใจไหมสารภาพหน่อยนภัทร ตั้งใจไหม ทำไมอะจึงไม่ตั้งใจ ฮะ เพราะหนูเป็นเหมือนในเรื่องนี้แหละถูกไหม ถูกไหมคะนั่งนั่งเรียนนั่งเหมือนตัวตัวมาแต่ใจไม่อยู่ที่ตัวสมาธิสั้นพวัตนี่นพดลนี่นะคะอันนี้ไม่ได้มาพูดว่านักเรียนนะคะแต่ให้รู้ว่าตัวว่าเป็นคนที่สมาธิทำไมคะสั้นมากนะคะเหมือนอย่างท่านณดลสี่ทับสามเนี่ย สั้น คุณครู หันซ้ายหันขวาแล้วก็ไม่รู้แย่เพื่อนตลอดเวลาเนี่ยเหมือนเหมือนในเรื่องนี้เต้กับทำไมคะจอนอยู่นิ่งไหมคะ ไม่อยู่นิ่งอยู่สุขต้องมีเพื่อนคอยกำกับดูแลเมื่อคุณครูมอบหมายให้เราเป็นคนเก่งเนี่ยเราต้องไหมคะแบ่งปันความเก่งให้กับทำไมคะลูก ให้กับเพื่อนให้เพื่อนไปกับเราด้วยเหมือนเช่นเวลาคุณครูเรียกนภัทรมาตรงนี้นั่งเก้าอี้พิเศษเพราะอยากให้นภัทรไปทำไมคะ ไปกับเพื่อนให้ได้ เพื่อที่จะไปอยู่ชั้นป ห้า ทำไมคะให้ได้ด้วยนะคะเมื่อเพื่อนช่วยแล้วต้องทำไมคะ เราต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเองของตัวเองเราเนี่ยให้ดีขึ้น โดยการตั้งใจนะคะเช่น หัดก่อนนอนเคยสวดมนต์ไหม เคยไหม สวดมนต์การสวดมนต์จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะพวัตนะนะครับนพดล นะนะครับการจะนอนแล้วสวดมนต์เหมือนเช้าๆนักเรียนก็ต้องไหมคะ สวดมนต์เวลาสวดมนต์นี่บางคนครูเห็นเนี่ยไม่ตั้งใจต้องตั้งใจเวลาสวดมนต์ต้องตั้งใจเพราะจะทำให้เรามีทำไมรู้ มีสมาธิในการเรียนหนังสือในการทำงานนะคะฝากไว้อ้าวตอนนี้มาดูของปลายทางบ้างปลายทางก็มีคนดีสีโรงเรียนนะคะเอาโรงเรียนแรกเลยนะคะโรงเรียนแรกเดี๋ยวพูดแต่ว่าโรงเรียนวังอย่างเดียวนะอ่าเดี๋ยวว่าโฆษณาแต่โรงเรียนวัง อ่ะมาดูปลายทางปลายทางก็มีคนดีสีโรงเรียน โรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนบ้านหุบบอน เห็นไหมค่ะคนเนี้ยแล้วเพื่อนๆได้รับรางวัลในการเขียนเรียงความเรื่องในหลวงของฉันแล้วก็หนังสือเล่มเล็กนี่ที่เขาส่งมาให้ครูดูเป็นดูเป็นตัวอย่างตัวจริงอยู่ที่โรงเรียน เห็นไหมเขาเขียนหนึ่งรักจากใจมอบให้พ่อหลวงนะคะวาดเองทำเองเห็นไหม ได้รับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยดูนะ นะคะได้ที่หนึ่ง อืม นะคะเขียนคำบรรยายแล้วก็วาดภาพ เห็นไหม เนี่ย นะคะคือคุณครูมอบห้างานให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะตั้งใจทำผลก็เกิดทำไมคะดีกับตัวของนักเรียนเองนะคะเนี่ยดีมากชนะเลิศไปแข่งระดับเขตมานะคะสวยทุกหน้าเลยนะแล้วก็มีคำบรรยายว่าพ่อหลวงทำอะไรบ้างอ่ะพอดูเป็นตัวอย่างนะหนึ่งโรงเรียนแล้วนะคะโรงเรียนที่สอง โรงเรียนบ้านจอมแจ้ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนู่นนะคะนี่ได้รับรางวัล เห็นไหมนี่คุณครูจินดาอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้คุณครูกนกวันนะกนกวันนี่คุณครูกนกวันนะทองชาวกรุงนะคะกับเด็กนักเรียนอ่านะคะอันนี้คุณครูจินดา กับนักเรียนที่ตั้งใจทำผลงานเห็นไหมคะเป็นคนดีสีโรงเรียนของโรงเรียนบ้านจอมแจ้งที่รับรางวัลอ่านะคะอ่าต่อไปโรงเรียนบ้านแม่ละหัน อ่าคุณครูอำนวยนะคุณครูอำนวยนะคะปานสมบัตินะนักเรียนก็ตั้งใจทำผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะคะกับคุณครูและตนเองนะคะอ่ะโรงเรียนสุดท้ายโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงอ่าอันนี้ อ่า ทราบว่าเด็กๆเป็นคนดีเพราะว่า กัญญพัฒน์เอ้ยถ้าไม่ไหวหนูอยู่ปลายทางเลยนะลูกไปหลายรอบแล้วนั่นน่ะ หลายรอบแล้ว เดี๋ยวคนที่ไม่สบายลงไปกับคุณครูนะคะลงไปอยู่ปลายทางกับคุณครูอ่ะโรงเรียนสุดท้ายสามัคคีราชบำรุง นะคะ ขยันมาก เพราะว่า โทรคุยกันตลอดนะคะคุณครูลำเพยนะคะเป็นคุณครูที่ขยันแล้วเด็กๆเนี่ยก็มาช่วย มาช่วยคุณครูในวันเสาร์อาทิตย์ช่วย ทำไมคะช่วยงานโรงเรียนช่วยคุณครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรคะลูกเป็นคนดีสีโรงเรียนคือเสียสละนะในห้องนี้ก็มีไหมไหนใครเป็นนักดนตรีของโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ต้องมาซ้อม เนี่ย อ่าเห็นไหมเนี่ยเป็นนักดนตรีด้วยเห็นไหมเก่งมากนะคะอ่ะนะคะปรบมือให้เพื่อนเพื่อนปลายทางด้วยแล้วก็ตัวเองด้วยนะเป็นคนดีอ้าวลืมไปเหลืออีกสองโรงเรียนนี่ก็หมดแล้วอ่ะ โรงเรียนโรงเรียนนี้ โรงเรียนบ้านบึงพระ อ่าบ้านบึงพระอ่าคุณครูอ่า ศรีสมรนะคะกับเด็กนักเรียนที่รับรางวัลนะคะอ่ะอีกโรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนบ้านไตตึงนึกก็หมดแล้วนะโรงเรียนนี้ก็มีคนดีสี่โรงเรียนที่ได้รับรางวัลไปนะคะเห็นไหมคะอ่ะโรงเรียนของเราก็มีรุ่นพี่ อย่าน้อยใจไม่พูดถึงอันนี้เขาคือคนเก่งที่เรียนได้ทุนพระราชทานเป็นคนดีตั้งใจเรียนแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆเหมือนกันเหมือนเนี้ยรุ่นน้องอย่างเงี้ยนะคะก็ขอ ขอคนเก่งทำไมคะเก่งเป็นคนเดียวได้ไหมคะต้องนำพาเพื่อนไปด้วยแล้วเวลาที่คุณครูมอบหมายอะไรให้งานทำเนี่ยก็ขอให้ตั้งใจทำให้ดีนะคะเพื่อทำไมคะ เป็นเกียรติประวัติกับตัวเองแล้วก็ทำไมคะลูกครอบครัวนะคนสุดท้าย นะอันนี้ก็เป็นคนเก่ง นะเป็นนักดนตรีไทยของโรงเรียนด้วยเป็นคนเก่งด้วยนะคะเป็นนักดนตรีด้วยร้องเพลงได้ไพเราะมากนะคะก็เรียนเก่งอันดับที่ที่สองของห้องอะไรเนี้ยคนนี้เป็นที่สองนะคะอ่ะ หมดแล้วตอนนี้หมดแล้วจริงๆนะคะลูกอ่ะนะคะงั้นขอทุกคนจงตั้งใจเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ทำไมคะของตนเองให้ดีที่สุดเพื่อสร้างชื่อเสียงมาให้กับตนเองครอบครัวแล้วก็โรงเรียนนะคะนักเรียนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำได้ยากไหม ยากไหมกิจ ยากไหม คุณครูไม่ยากถ้านักเรียนตั้งใจมีความตั้งใจคุณครูเห็นหลายคนนะคะเทอมที่หนึ่งเนี่ยไม่ค่อยตั้งใจพอพูดไปเทอมที่สองขยับตัวขึ้นอย่างเงี้ย ดีมากหลายคนที่ขยับอย่างสุธีสี่ทับสามเก่งขึ้นเลยเก่งมากเก่งขึ้นทันตาเห็นเลยเพราะว่ามีความตั้งใจไหมถ้าตั้งใจเรียนดีคุณครูก็ชมใครทำดีคุณครูก็ชมเห็นไหมคะลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราจงหันหน้ามาตั้งใจเพราะเหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเองถูกไหมหนูออกอากาศวันสุดท้ายวันที่สองมีนาแล้วก็สอบเลย คุณครูครับมันยังอยู่อีกไกลเดี๋ยวก่อนตรุษจีนก่อนคุณครูหน่อยตรุษจีนก่อนแทนจันยิ้มนะตรุษจีนก่อนค่ะคุณครูขาเดี๋ยวก่อนมันอยู่อีกตั้งเดือนกว่าๆนู่นยังทันเป็นไงทันไหม ทันไหม ทันไหมกิจ ทันไหม เออไม่ทันแล้วเดี๋ยวพอถึงตอนนั้นนะแปดกลุ่มสาระเนี่ยลูกมันจะตีกันยุ่งเลยถ้านักเรียนไม่ทำตัวให้เป็นปัจจุบันฝากไว้นะคะเอาเหลือสิบห้านาทีมาตอบคำถามกัน พี่สไลด์กลับมานะคะขอให้กลับไปอ่านนะหนังสือนะอันนี้ลองมาตอบคำถามดูนะคะจากที่เพื่อนเล่านะคะ พร้อมหรือยัง อ่าณภั